สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆมากที่ ที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมชื่อเด็กชายพงศ์วิสิทธิ์แดงชัย วันนี้ผมจะมาปลูกต้นไม้ให้ดูนะครับ นี่คือเมล็ดทานตะวัน นี่คือเมล็ด ผักบุ้งนะครับ เชิญรับชมได้นะครับ เราเอากระถางไว้บนแล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะ เล่าวิธีการนี้ นะครับ เราต้องวางกระถางก่อนแล้วก็ เอาเศษอะไรก็ได้ที่มันใหญ่ ๆ เข้าไป ไม่ให้เพื่อจะได้ไม่ให้ดินออกไป เวลาเราถือย้ายที่ โอเค เริ่มเลยนะครับ เมื่อเตรียมกระถางเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำรดไปนะครับแล้วค่อยเอาแล้วก็เอาน้ำรดไปเพื่อให้ดินมันชุ่ม แล้วก็ค่อยเอาเมล็ดใส่เข้าไปนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับน้ำนิดนึงนะครับ โอ้โห พูดถึงนิดนึงแล้วทำไมเยอะจัง เราพอ ทำให้ดินมันชื้น ชุ่มชื้นอีกเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดทานตะวันใส่เข้าไปสามเม็ดนะครับ ส่วนเม็ดผักบุ้งก็ใส่เข้าไปสิบเม็ดนะครับ มาเริ่มกันได้เลยนะครับ เริ่มจากเม็ดทานตะวันก่อนนะครับเม็ดทานตะวันอยู่กลุ่มนี้นะครับ
ทำไมต้องใส่ เม็ดทานตะวันแค่สามเม็ด
เพราะว่ามันใหญ่ครับ
ดินมันไม่พอใช่ไหม
เพราะว่าดินมันไม่พอครับ ต้องใส่ห่างๆกันหรือเปล่า ชึบ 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 โอเคครับ พอเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยเม็ดอีกเม็ดหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้สิบเม็ดนะครับ ห่างๆกันไว้ด้วยนะครับ สอง สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด เสร็จแล้วครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือแล้วก็ รอนะครับ